สบายดีคือเก่าพี่น้อง อากาศดีมื้อนี้นะ อยู่ฮั้วอยู่สวน ไปเบิ่งแม่อันเพิ่นเสียหญ้าพี่น้องไปกันเลย ฝนตกแล้วก็ครึ้ม ฝนตกแล้วอากาศดีเนาะแม่ คุณแม่เพิ่นเสียหญ้าหมักพริก
อากาศดีสดชื่น
สดชื่น
มาส่งหา
เจ้าคือมุงมัน
เดี๋ยวเด็กก็นอนกับยาได้ฝนตกเลยขึ้นมาก็ฮือ
มันสิอั่นบ่ถูกแดด อยู่กับอีกล้วย
เดี๋ยวเราก็ฮือเลอะหมดแล้ว มีฝนตก
อีกล้วย มันชุ่มแล้วฝนตกมื้อนี้เนาะ บรรยากาศดีเด้พี่น้องฝนตก
อย่าฮืออยู่
แล้ว
อย่าฮือ
พาประเทศมา
มาดีก่อน
โอ้ อาจารย์สุบัน บ่าวเตี้ยบ้านนาเพิ่นเซตมา ใดก็ได้เลยพี่น้อง คุณแม่เพิ่นซ้อมท่าเมื่อวานนางเพิ่นว่าจะไปถ่ายคลิป แล้วเรียบร้อย คือจะว่ายับเขาหัวคือ ว้าวมันหลุดพี่น้องเอ้ย ป๊าด แม่ ต้องหาแนวมาอัดได้หูอันนี้น่ะลืม
เด้ผ่าต้นแยงเคียน
เออ
เคียนแม่
เขียนราคากล้อง <laughs> เดี๋ยวก่อน เออ คันมีคันขี้โกะไปตกนี่กันเหม็นอื้อๆแล้ว
เจ้าอยู่พื้นดิน
อันนี้ใด สมมุติว่าเชือกขาดกัน กะมัดใหม่บ่ ย้อนยังย้อนนั่นย้อนวาวน่ะบ่ อัดไปก่อนพี่น้องยันมัน อิหยังไปตกลง เคยเจอเทื่อหนึ่งเลยพี่น้อง แต่อยู่เรือนกกตาลบ้านกกตาลนะตุพูน อันขี้โกะนั่นเข้าในนี่แหละ ขี้โกะหรือขี้เกียจนี่แหล้ว เข้าไปตกลงพื้นนั่นท่อนั่น จะมาเหม็นนะพี่น้องเอ้ย อาบไปได้เหม็นยามนั้นมันบ่มีบ่อนอาบก็เลยอาบ อาบจนเช้าเหม็น ผ้าห่มนี่ก็บ่ได้ซักดอกจิกลงโลด ลืมมาตรฐานกล้องบ่ถูก
คันแยงยังดีก็เอาแยงก็ได้ เองว่ามันกว้างบ่แยง เครียดเลยเลย
มาเคลียร์เราเบิ่งดูซั่นเฮ็ดได้ได
เบิ่ง
ก็อันนี้เล่นแล้วเลยเด้
ถึงฉะอยู่ยัดไว้ดีๆเดี๋ยวก็จะ ยัดกระปุกเลยใช่มันย่อยลง
มือเดียวหยัด
มามา อืม บอกว่าคือบ่เห็นเข่งบ่กี่แดงเอ้ย
จิกสางไว้พี่น้องย่านนั้น หมดลงย่านนั้น
เชือกเขาบักใหญ่ ผูกอยู่บนใกล้ว่าวพุ่นเด้ คันว่าจองก็จองจบดีแล้วมานี่วะ หามันเอ้ย
นี่เขาย้านไม้ตัวนี้หักบ่
เนาะ
คนอื่นเฮ็ด มันบ่เท่าเราเฮ็ดเองดอกอิหยังก็ได้ ร้อนเด้ จักเสียงเขาเคาะหยังอึกกระทึกอยู่
มาดูแยงนะ หาเขามาเสร็จนะ
ก้มแฮงพยานกล้องตีงเดียว
เขาหยัดมันแล้วตะกี้ก็ได้
เราเอาผ้าห่มดีกว่า กำลังอัดท่อไว้พี่น้องย่านนั้น ย่านหนู
งูแล้วตกลงที่กู
ย่าน หนูย่านขี้โกะลงไปก็ขึ้นบ่ได้แล้ว ขี้โกะแล้วมันขี้โกะหลาย
นั่งมางอรุ่นกับปุ้มเลย เพชรมุ่งนะเขามากเลย
แน่นอยู่ไหมเจ้าอันนะแม่นั่นน่ะแน่นอยู่บ่ มันสิบ่ลุลงพูลงหลุมบ่
มุนเน่อยู่ตี บ่รู้ดอกเขาบ่มีไผมาเห็นมัน
แค่ว่าหลุมอ้าลงหลุมพู้น
บ่รู้ บ่มั่นใจว่าคือใหญ่แท้มันใหญ่โพด ปาดเอาซะก่อน
บ่ได้จังว่าปาดมันนำหลังก็ได้
ปาด
ปาดน้อยๆเอา เอางัวเพิ่นจะออกมาเบิ่ง งัวไปเห็นหมาไปออกมาหาหมาบ่นั่นน่ะ งัวก็ดีใจเพิ่นได้กินหญ้าอ่อน ฝนตกริน ฝนตกใหม่
เออ
ฟ้าสลัวๆพี่น้องมื้อนี้พอดีอากาศ บ่ร้อนบ่อ้าว
เออ คุณเขามาถามคุณบ่
มันว่ามันบ่ได้ยิน มันบ่ได้ยิน
เพิ่นบ่ได้ยินเนาะ
เราก็ตอบอยู่แล้วว่าเออมึงก็บ่ได้ยิน
เพิ่นน่ะเป็นแนวนี้ดอก
หลานเพิ่นหูหนัก <laughs> พี่น้อง <laughs> หลานเพิ่นหูกาย หูหนักจักหน่อยเพิ่นผู้นี้นะ บ่ตั้งมันตั้งหูมันบ่ดีดอกอ้ายเนาะแม่
อันนี้ก็บ่ซื้อ
อันนี้ก็ซื้อใหม่แล้ววะ ตัวเทิงน่ะ ซื้อใหม่ให้แล้ว
เออมา
ป๊าด อันนี้เราเปิดแล้วเราเฮ็ดให้เบิ่งน่ะเฮ็ดส่ำนี้บ่
เราเฮ็ดให้ได้นี่ เออ มันจะเอาอันนี้ช่องโทษนี่ว่านนี่
มัน
เขาตัดเป็นได้เขาจะมาตัดคือเขาเว้าพี่เขาตัดครึ่งโคโต
ก็อันนั้นแหละเรา
พี่เต็งเราคิดว่าสิเอาหันลงบ่แม่น
ก็ว่า เขาก็ตัดนี่เราแต่ว่าเราก็สมมุติอยู่นี่ เราละย้านงัวมาเหยียบแถวนี้นะ เออ เราเปิดให้ส่ำนี้ติ
เราบ่เห็นลี
มันได้สิออกแรงซั้นนะ แรงอยู่บ่จะเปิดน่ะ
อย่าเปิดนั่นแล้วมันเพจได้นะ
แม่น เพใดมันดึงขึ้นแรง อันนี้นะบ่หักก็บ่
มันเสียงดังเฉะๆโลด
มันบ่หักก็บ่ทนแล้วหมุนหมุนหมุน
อย่าหมุนแรงเด้อเขาว่าเขาบอกไว้
ก็บ่ได้หมุนแล้วบัดนี้บ่ได้อ้อยแม่นบ่
เบาๆเด้อ เออเราบอกไว้
จักแรงบ่แรงนะหมุนหมุน2-3มื้อหมุน2มื้อหมุน2มื้อหมุนมันก็ขาดแล้วแม่เอ้ย คนใดมันมีแต่ยางหั้นน่ะ มันผืดมันบ่ได้คือเหล็กเดะ นี่เด้ตัวเก่าเพิ่นก็ได้ โอ๊ย นี่น่ะตัวเก่าก็ได้ยางพร่อยๆหนึ่ง
คืน ค้าง มันไม่ใช่ละโทอันน่ะว้าวมันถีบมันเธอเขาถีบมันจะหัวจะหัว
เราหมุนมันก็หลุดปับแหล้ว คันอันนั้นเป็นเหล็กคือสิไคอยู่ ก็เลย โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
โย่คนเจ้าได้นี่เฮ้ย
หือ
บวกมันอยู่คือเก่า
ย่อเอาย่อเบิ่งโอ้ เราก็ยังคามือเดียวอยู่
ตัวยังแย่งอยู่บ่กล้องน่ะยากใช่
โอเคพี่น้องคลิปนี้ขอฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
เดี๋ยว
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี